สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ RK Thai Kitchen สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอวิธีการทำซุปหน่อไม้ค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำการต้มหรืออูหน่อไม้กันก่อนค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ หน่อไม้ต้มที่ขูดเป็นเส้นแล้ว สี่ร้อย กรัม น้ำใบยะนาง หนึ่งถ้วยตวง ตะไคร้ทุบและหั่นเป็นท่อน หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และน้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนการทำ นำหม้อตั้งไฟแล้วใส่หน่อไม้ลงไป ตามด้วยตะไคร้ และน้ำใบยะนาง จากนั้นคนให้เข้ากันและต้มจนกระทั่งเดือดค่ะ และเมื่อต้มจนเดือดแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วลดไฟลงใช้ไฟปานกลาง จากนั้นปิดฝาแล้วต้มต่อไปประมาณ ห้า นาทีค่ะ และเมื่อต้มจนครบ ห้า นาทีแล้ว เปิดฝาหม้อออก และตักเอาตะไคร้ออกไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซุปหน่อไม้กันเลยค่ะ ส่วนผสมมีหอมแดงย่างประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง พริกขี้หนูสดและพริกหยวกย่างประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หรือแล้วแต่ตามชอบค่ะ งาขาวคั่วสามช้อนโต๊ะ น้ำปลา และน้ำมะนาวตามชอบค่ะ หอมแดงซอย ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย อย่างละประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และใบสะระแหน่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ขั้นตอนการทำ ใส่งาขาวลงไปตำในครก ให้พอแหลกไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตามด้วยพริกและหอมแดงคั่วลงไปค่ะ และตำต่อไปอีกให้พอแหลกและไม่ต้องละเอียดมากเช่นกันค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้และน้ำใบยะนางที่ต้มไว้ลงไปทั้งหมดค่ะ แล้วตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำมะนาวตามใจชอบค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันและชิมรสชาติดู เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ใส่หอมแดงซอย ต้นหอมซอย และผักชีฝรั่งลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นตักใส่จานและโรยหน้าด้วยใบสะระแหน่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆของเรา พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ